ไม่ค่อยจะเอามาใช้กันเท่าไหร่นะคุณหมอ
ค่ะก็อันเนี้ยค่ะถ้าสตรีช่วยกันทำเนี่ยนะคะเพราะสตรีเป็นคนซื้อของใช้
อ่า ครับครับ
ค่ะ
ใช่ไหมคะซื้อของอะไรต่ออะไร
อ่า ครับ
ถ้าสมมุติว่าเราไม่ซื้อสักอย่างหนึ่ง
อืม
นะคะไม่ซื้อร้านนั้นแต่ว่าซื้อร้านป้ายที่เป็นเครือข่ายของเรา
อืมอืม
มันก็จะช่วยให้คนที่ต้องการกำไรเพิ่มขึ้นเนี่ยได้กำไรเพิ่มจาก ความถูกต้องอันนั้นมันน่าจะดีอะค่ะ
อืม ไอ้ผมมันนึกถึงอะไรจากคุณหมอพูดผมนึกถึงวิธีการหนึ่งคือแบบให้ผู้หญิงเป็นคนจ่ายทุกอย่างไปหมดเลยผู้ชายจะเอาอะไรผู้หญิงให้หมดแต่ว่า คือหมายถึงว่าสิ่งที่มันเป็นประโยชน์นะครับแต่ว่าสูบบุหรี่พอจะซื้อบุหรี่ปั๊บเนี่ย
ค่ะ
ไม่ซื้อเปลี่ยนจะซื้อจากบุหรี่ซื้ออื่นแทนอะไรเงี้ยอันนี้น่าจะเป็นอีกวิธีหนึ่งไหมฮะ ให้ผู้หญิงเป็นคนควบคุมค่าใช้จ่าย
ผู้ชายก็ซื้อเองได้อยู่แล้วอะค่ะ
เออไม่รู้ครับเห็นว่ามีบทบาทผู้หญิงมากขึ้นคือผมนึกถึงเรื่องรณรงค์ที่สุดไอ้เรื่องเหล้าเรื่อง
อืมแล้วค่ะ
แอลกอฮอล์ใช่ไหมฮะ ที่ล่าสุดก็บอกว่าห้ามจำหน่ายสุราให้กับอายุ
ต่ำกว่า
ต่ำกว่า18 ปี
8 ปีเหมือนกันค่ะ
ใครจำหน่ายปั๊บเนี่ยสืบไปเจ้าของร้านจะโดนดำเนินคดีเขาก็ใช้วิธีการเลี่ยงบาลีเขาก็จ้างเด็กอายุ15ปีขายเพราะเด็กพวกนี้เวลาสืบไปก็ไม่ถูกดำเนินคดีใช่ไหมฮะ
อ่า โอเคเข้าใจค่ะ
อันนี้เราต้องดักทางไว้ก่อนไหมครับ
คือจริงๆในกฎหมายพระราชบัญญัติคุ้มครอง
ครับ
นะคะ ผู้สูบผู้ไม่สูบบุหรี่เนี่ย อันหนึ่งก็คือห้ามขายบุหรี่ให้เด็ก
ครับ
แต่ไม่ได้บอกว่าห้ามเด็กขายบุหรี่
ใช่
อันเนี้ยในกฎหมายยังมีช่องว่างอยู่ค่ะซึ่งเขากำลังช่วงนี้ค่ะกระทรวงสาธารณสุข
อืม
กำลังปรับ
ครับ
กำลังจะปรับ นะคะ
อืม
เพราะว่าเรารู้แล้วค่ะว่าช่องโหว่มันเป็นยังไงเพราะว่าเด็กยังมาขายบุหรี่อยู่
กลวิธีพ่อค้าเขาก็ต้องหาพยายามช่องทาง
ค่ะ ค่ะ
อืมเราก็ต้องปิดช่องนี้ให้ได้
ก็ต้องพยายามอะค่ะ
ระหว่างปิดไม่ได้ก็ใช้มาตรการทางสังคมก่อน
คือมาตรการทางสังคมนี้คิดว่าถ้าสมมุติว่าเราทำซ้ำๆ
ครับ
มันก็จะอยู่ได้นานกว่ามันเป็นความรับผิดชอบของแต่ละบุคคลถูกไหมคะ
อืมอืมอืม
ซึ่งถ้าเราทำได้จริงๆเนี่ยนะคะแล้วก็ ทำไปเรื่อยๆเป็นระยะเวลาหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นความรับผิดชอบของสังคมอันหนึ่งนะคะซึ่ง
ครับ อืม
มันเป็นการสร้างความรับผิดชอบของสังคมซึ่งอยู่ได้อย่างคงที่แล้วอยู่ได้นานมันน่าจะดีนะคะ
อืม ครับการรณรงค์ในกลุ่มคนอายุประมาณขนาดไหนที่คุณพัฒนาทำในชุมชนเราคิดว่า เออมันน่าจะ เป็นต้นกำเนิดของความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะ คนกลุ่มไหนกลุ่มเด็กวัยรุ่นหรือผู้ใหญ่
น่า น่าจะ น่าจะเป็นกลุ่มในกลุ่มเด็กเยาวชนอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ก็ คือถ้าเกิดเราทำในกลุ่มเด็กเยาวชนเนี่ยก็เหมือนกับเป็นการลดนักสูบรายใหม่ หน้าใหม่ที่จะเพิ่มขึ้น
อืม ครับ
ค่ะ ก็คือน่าจะเป็นกลุ่มเด็กกลุ่มเยาวชน
อืม เพราะฉะนั้นการเจาะไปที่เด็กเทคนิคเด็กอาชีวะเด็กมัธยม
ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่าน่าจะถูกต้องละ
ค่ะ
แต่เด็กพวกนี้เขาอยู่ในวัยคึกคะนองฮอร์โมนพุ่งพล่านมาก คือถ้าเขาไปทางบวกก็บวกไปเลยลบก็ลบไปเลยเนี่ยเราจะทำยังไงให้เขารู้สึกว่าเขามาทางบวกแล้วมันดีกว่าไปทางลบนะเพราะว่า ปัจจัยข้างนอกที่นอกเหนือจากชุมชนคุณพัฒนาเองมันก็คุณพัฒนาก็คุมไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
คือหมู่บ้านคุณพัฒนาชุมชนคุณพัฒนานี่คุมได้แน่ๆตอนนี้ถึงว่าจะไม่ได้ทั้งหมดก็ตามแต่ว่าก็แนวโน้มที่ดีแต่ว่ารอบๆหมู่บ้านเราที่เขายังไม่ได้คุมเลยเนี่ยมันจะเป็นอุปสรรคไหมครับ ในการที่ทำให้โครงการนี้มันสำเร็จล่าช้าผมไม่อยากจะบอกว่าไม่ประสบความสำเร็จสำเร็จล่าช้าไปอีก คิดว่าเป็นอย่างนั้นไหมฮะ
ก็ น่าจะเป็นอุปสรรคเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเรามีการออกมาตรการทางสังคมในเรื่องของ
ครับ
การจำหน่ายบุหรี่
ขายบุหรี่
ใน
ฮะ
หมู่ที่เราดำเนินการอยู่
ครับ
แต่ว่าหมู่บ้านรอบๆยังไม่ได้ดำเนินการเขาก็สามารถที่จะไป
ฮะ อืม อืม
ซื้อ
ซื้อจากหมู่บ้านอื่นอีกอันนี้มันเป็นอะไรที่เราก็ไม่สามารถที่จะควบคุมได้อาจารย์
อืม
แต่ว่ากำลังคิดคือเรื่องนี้เราเวลาที่ลงไปทำแผนเนี่ย
ครับ ฮะ
มีเด็ก เด็กเป็นคนพูดถึงว่าก็ไม่มีที่นี่ก็ไป
อืม
ไปซื้อ
บ้านไปซื้อตามขอบชุมชนก็มีร้านขาย
อืมอืม ครับ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องขอก็ยังคุยกันอยู่แล้วว่าขอความร่วมมือ ในช่วงพีเรียดที่เราดำเนินการ
อืม ครับ
แต่คุณภัทราเนี่ยมีตำรวจ
อ่า
นะคะ
ครับ
ที่เข้าร่วมมือด้วยอบต.
ฮะ
อบจ.
ครับ
ซึ่งคิดว่าทางฝ่ายปกครองท้องถิ่นเนี่ยเขาจะคุยกันได้แล้วก็ร่วมมือกัน
อืม อืม
ก็เราลองดูสักระยะหนึ่งอะค่ะ
ที่สำคัญมีผู้หญิงคุมอยู่แล้วนะฮะ
ผู้หญิง
ลูกจะไปไหนอ่า
ไม่ได้คุมค่ะ
<laughs> จะซื้อบุหรี่มาทำไม
เราก็ไม่ถึงขนาดคุมค่ะ
ไม่ถึงขนาดคุม
แต่เราให้กำลังใจมากกว่าค่ะ
คือลักษณะของการที่จะให้ผู้หญิงมาช่วยในการสนับสนุนการรณรงค์ลดบุหรี่เนี่ยเราจะไปในเชิงให้กำลังใจ
กำลังใจ
พูดจาสนับสนุนมากกว่าหรือก็ชี้ให้เห็นว่าผลเสียมันเกิดขึ้น
ค่ะ พูดทางบวกอะค่ะ
พูดทางบวกไม่ได้ว่าอย่าไปซื้อมานะ
โอ้
ไม่
อะไรเงี้ยใช่ไหมฮะไม่ได้ใช้
โอ้วันนี้ไม่สูบบุหรี่เลยดีจังเลยค่ะ
อ๋อ
ถ้าสมมติหยุดได้หลายๆวันยิ่งดีใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม มีไหมครับที่เข้าใจผิดว่าให้ผู้หญิงเป็นแกนนำแล้วบอกโอ้โหผู้หญิงไปคุมเลย
อ๋อ
แล้วแบบใช้ เนี่ยเขาสอนมาทำไมถึงไม่ฟังอะไรอย่างเงี้ยนะคุณ
ไม่มีอะค่ะ
อืม
คือมองว่าผู้หญิงเนี่ยอาจจะเป็นเพศที่นุ่มนวล
ครับ
สุภาพอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เวลาพูดแล้วก็การให้กำลังใจ มัน มันประมาณว่าเหมือนกับ มันได้
ได้ใจอะนะคะ
ดีได้อ่า
อืมอืม อืมแต่คุณหมอคืออันนี้ผมพูดจากสภาพความเป็นจริงนะว่า
ค่ะจะ
คนบางทีเนี่ยไม่ค่อยแบบพูดจาดีๆกัน <laughs> แล้ววันหนึ่งต้องฟังพูดจาดีๆมันเขินไหมครับบางครอบครัวมันจะรู้สึกเราต้องเปลี่ยนทัศนคติผู้หญิงด้วยใช่ไหมฮะ
เอาอย่างนี้ต้องคุยอย่างนี้ค่ะคือหมายถึงว่าคนไทยเราเนี่ย
ครับ
ไม่ค่อยชม
ใช่
เราจะติ
ยิ่งคนใกล้ตัวไม่ค่อยชม
ไม่ค่อยชมอะค่ะ
ฮะ
ว่าพอเวลาไปทำโครงการเนี่ยนะ
พอชมเข้าก็เหมือนเสแสร้งอะไรประมาณนี้
อ่า
เราบอกว่า
ค่ะ
step แรกเนี่ยลองไปชมสามีที่บ้านก่อนหน่อยสิ
เออ
หัดชมก่อน
เออ
ให้หัดชมก่อนค่ะ
อันนี้ก็ยากแล้วสำหรับคน
อ่า
<laughs> บางทีคนนี้ไม่ได้
ไม่ เขาก็ไปปฏิบัติกันนะคะไปหัดชมแล้วก็ตอนเช้าเขาก็มาคุยให้ฟังก็หัวเราะกันคิกคัก
ฮะ
แต่เป็นเรื่องดีนะคะ
เออ ฮะฮะเรื่องดีครับ
เขา ก็ย้อนกลับมาบอกว่ามันก็ดีเหมือนกันนะหมอ
เออ บางทีไปชวนสามีจากปกติเจอหน้ากันไม่ได้ทะเลาะกันเนี่ยกลายว่าเอาเริ่มลดการทะเลาะ
การชม ตินู่นตินี่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ไหมฮะเออ
แต่ว่าที่ชื่นชอบ เวลาไปทำโครงงานที่เนินแร่มีอีกอันนึงนะคะ
ครับ
คุณพัทราเนี่ย เด็กๆตัวเล็กๆอะค่ะป .4 ป
ฮะ
.6 เนี่ยเธอบอกว่าเธออยากจะไปเคาะประตูบ้าน
ครับ อืม
นะเด็กนะคะเสนอโปรเจกต์ว่าตัวเองเนี่ยจะไปเคาะประตูบ้านเพื่อจะอยากให้คุณปู่คุณนะคุณอาคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเลิกบุหรี่
อืม
เด็กๆเนี่ยทำได้จริงไหมคะ
เขาคิดเองนะฮะ
ไม่น่าเกลียดเขาคิดเองนะคะ
เขาคิดเองแผนที่เขาคิดอะค่ะ
อืม
สุดยอดเลยนะคะ
อืมระหว่างเด็กกับผู้ใหญ่เด็กมี power มากกว่าใช่ไหมในการที่จะเปลี่ยนแปลงสภาพชุมชน ในเรื่องของการเลิกบุหรี่
คือเด็กเหมือนกับมองว่าเขาใสๆบริสุทธิ์อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เวลาที่เขา คือเขาไม่รู้อีโหนอีเหน่แต่เขาต้องมาได้รับผลกระทบ จากควันบุหรี่มือสองอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม อืมอืม
คิดว่า คือใครๆเขาก็น่าเอ็นดูอะเนาะ
อืม
คนในชุมชนถ้าเกิดว่าได้เด็กเข้าไปทำโครงการตรงเนี้ยอาจจะ คือมองเหมือนว่ามันก็
ไม่ทำเพื่อตัว
ขนาดเด็กตัวเล็กๆเขา
อ่า
อืม
ยังมาช่วยกันรณรงค์เลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราล่ะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจเราก็จะได้กำลังตรงเนี้ยขึ้นมาอีก
คือบางคนก็จะมีติดนิสัยที่ว่าทูสูบมันต้องเยอะไม่เป็นไรหรอกเออแต่ก็ไปแต่พอเด็กไปพูดปั๊บอ่ะไม่ได้ทำเพื่อตัวเองละ
ค่ะ
ค่ะทำเพื่อ
ทำเพื่อเด็กละ
ค่ะ
ใช่ไหมอันนี้มันก็ต้องอย่างนี้มันก็ต้องอาศัยพลังเด็กด้วยสนับสนุนพลังสตรีไหมครับ
สตรีผู้หญิงเด็กผู้หญิงกับ
เด็กผู้
อ่า
เด็กผู้ชายก็
หญิงด้วย
<laughs> เหมือนกันค่ะ
ละ อ๋อใช้ได้ตลอดนะครับเอออันนี้ก็เป็นโครงการซึ่ง ผมไม่แน่ใจคุณหมอวางกรอบในการประเมินผลไว้สักประมาณกี่เดือน
เราจะมีเวลาระยะเวลาของโครงการนี้1 ปีอะค่ะ
หนึ่งปี
จริงๆเราอาจจะเห็นวงล้อมัน ระยะสั้นนี่อาจจะเห็นวงล้อนี่ไม่ชัดเจนนะคะ
ครับ
แต่หมอคาดหวังว่าสิ่งหนึ่งที่เราเหมือนเรายิงปืนเราลั่นไกไปแล้วเนี่ย
ครับ
บางส่วนเนี่ยมันจะลันต่อเหมือนลานที่มันยังไขไปอะค่ะมันจะลันต่อไปเรื่อยๆ
อืม อืม อืม
ถ้าเรากระตุ้นอยู่บ่อยๆหรือลงไปดูสนับสนุนต้องการอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
เราจะได้ชุมชนตัวอย่างซึ่งปลอดบุหรี่
มันต้องได้รับการสนับสนุนจากทั้งรัฐบาล ระดับนั้นไหมครับปัญหานี้มันเป็นปัญหาใหญ่
รัฐบาลเนี่ยให้กฎหมายเรามาแล้วค่ะ
ครับ
กฎหมายเนี่ยมีเยอะแยะแต่กฎหมายเนี่ยมันไม่ได้ถูกใช้
อ่า
อย่างเต็มที่
ครับ
ใช่ไหมคะอันนี้ในโครงการเหล่านี้เราต้องการให้ การใช้กฎหมายเนี่ยเป็นไปเต็มที่สังเกตไหมฮะไม่ขายบุหรี่ให้เด็กต่ำกว่า 18 ไม่มีการขายบุหรี่แยกซอง
อืม อืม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  อืม
นะคะแล้วกำหนดสถานที่เขตปลอดบุหรี่ก็ควรจะปลอดบุหรี่จริงๆอย่างในวัดเนี่ย
ครับ
บางคนก็เข้าไปสูบบุหรี่ในวัดนะเห็นไหมฮะ
อืม
นะคะเราก็อยากทำให้เป็นแบบโรงพยาบาลคือทุกคนมีจิตสำนึกของตัวเองว่าไม่ไปสูบบุหรี่ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อะไรแบบนี้
อ่า อืมแล้วสุดท้ายถ้า1 ปีปั๊บเนี่ยเราจะได้โมเดลเลยไหมครับ
เราจะพยายามถอดบทเรียนให้ได้โมเดลนะคะแต่โมเดลนี้ก็จะเป็นโมเดลกลางๆซึ่ง
ครับ อืม
หลายๆแห่งเนี่ยลงไปรับปฏิบัติได้แต่ว่าแต่ละแห่งเนี่ยมีบริบทคือมีลักษณะของ
อืม
พื้นที่
พื้นที่ที่ต่าง
อืม
แตกต่างกัน
กัน
อืม
มีจุดเด่นจุดด้อยที่แตกต่างกันก็คงจะต้องปรับโมเดลกลางนี้มันอาจจะมี ความเป็นทุกๆอันต้องทำได้ในอันนี้ค่ะแต่ในลักษณะที่เป็นจุดเด่นอย่างเช่นมีวัดเก่ง
อืม อืม
เกจิอาจารย์ท่านพระครู
พูดปั๊บเนี่ยคนเชื่อเลย
คนเชื่อถือมันก็จะต้องจุดเด่นก็จะออกทาง
อืม ทางพระ
ผู้นำชุมชน อะไรที่เป็นแบบนั้นนะคะ
อืม อื
ก็จะมีข้อที่ปฏิบัติเนี่ยแตกต่างกัน
ม คือโมเดลพยายามจะเป็นโมเดลกลางที่จะเป็นโครงสร้างให้คนเอาไปปรับใช้ได้
เป็นโครงสร้างว่าเราควรจะทำยังไงเริ่มจากตรงไหนก่อน
ครับ
แล้วก็ ลักษณะที่ทำในพื้นที่ที่เป็น ชุมชนแบบ
อืม
ชาว
ครับ
ไม่ใช่ชาวเมือง
ฮะ
กับคนเมืองเนี่ย ลักษณะการทำเนี่ย
ทำยังไง
ชุมชนปลอดบุหรี่เนี่ยความยากง่ายต่างกันวิธีการก็ต้องไม่เหมือนกันถูกไหมคะ
ทางคุณหมอเองคาดหวังนี้จะมีสักกี่โมเดลฮะโมเดลชุมชนเมืองชุมชนชนบทหรือชุมชน
จริงๆมันจะมีโมเดลกลางอันหนึ่งแต่ในเมืองนี่มันจะต้องมีลักษณะพิเศษอีกอันหนึ่งเพราะว่าคนในเมืองนี่มันจะไปไปมามา
อ่า อ่าฮะ
คนของอย่างที่เนินแร่เนี่ยจะเป็นคนที่อยู่ในพื้นที่
ค่ะ นั่นแหละ อยู่ในพื้นที่ตลอด
อื ม
นะคะซึ่งไม่เหมือนกันอย่างคนกรุงเทพ
ครับ
ก็จะลักษณะคล้ายๆกับคนเมืองเชียงใหม่อะไรแบบนี้ค่ะ
อืมอืม
จะเป็นแบบลักษณะเป็นคนเมืองกับลักษณะคน ปลายรากนะคะ
ครับคือคราวนี้ก็อานิสงส์โครงการใหญ่ทางคุณพัฒนาแล้วครับ คุณพัฒนาทำงานตรงนี้คุณพัฒนาคาดหวังอะไร กับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในชุมชนเดือนแรก
คาดหวังก็คือ สุดท้ายปลายทางเลยนะคะก็คือ น่าจะได้เรื่องของบ้านปลอดบุหรี่ นะคะ
อืม
แล้วก็ ลดจำนวนผู้สูบรายใหม่
อืมอืม
ในชุมชน
อืม
นะคะ
แล้วก็พวกสูตรรายการก็ลดลงด้วย
ค่ะ
อืมถึงว่ามันไม่100%หรอกแต่ว่าขอให้มีตัวเลขที่มันลดลงต่ำกว่า 40%ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะใช่ใช่ค่ะคือเราคงไม่คาดหวังว่า40%ที่มีเป็นบ้านที่สูบบุหรี่อยู่เนี่ยก็คือลดลง100%เราคงไม่ตั้งเป้าไว้ขนาดนั้นเพราะว่าเราเพิ่งดำเนินการ
อืม ครับ
เป็นปีแรกนะคะก็คงจะต้องใช้
อืม
ระยะเวลาที่เราจะต้องดำเนินงานต่อนะคะ
อืม
ส่วนในเรื่องของงบประมาณที่จะสนับสนุนเนี่ยก็เราคงจะต้องมีการจัดหางบประมาณมาสนับสนุนที่จะทำงานต่อนะก็มีจากหลากหลายแหล่งด้วยกันอย่างเช่นเรื่องของกองทุนหลักประกันสุขภาพ
ครับ
ตำบลนะคะ
ฮะฮะ
ก็อาจจะนำมาเสริมทำโครงการนี้สานต่อไปเพื่อที่จะให้ลดจำนวนลง ให้ได้มากที่สุด
ครับ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าหากว่าชุมชนที่เขาชมรายการอยู่เขาสนใจที่จะเข้าร่วมโครงการจะทำยังไงคุณหมอ
ชุมชนนะคะ
อ่าที่เขาอยากมีชุมชนของเขาบ้างที่จะมาเข้าโครงการกับคุณหมอเนี่ยเขาจะทำยังไง
โอ้เรายินดีรับอะค่ะแต่ว่าจริงๆเราอยาก study ไอ้ตรงนี้ให้เรียบร้อยอีกไม่นานเกินรอค่ะเดือนธันวาหรือยังไงเนี่ยเสร็จสิ้นโครงการเนี่ย
อ่า ครับ
เราก็จะได้นำเสนอและเป็นโมเดล ตอนนั้นเนี่ยเราก็คงเปิด
อืม เอาไปใช้ได้เลย
เอาไปใช้แล้วเราก็จะเป็นโมเดลที่เรา นำไปลง เป็นโมเดลสำเร็จรูปเพราะว่าเราตรงนี้ศึกษาแล้วนะคะ
ครับ ครับ
แล้วขอเติมอีกนิดนึงนะคะ
ครับ
บ้านที่พ่อบ้านเลิกสูบบุหรี่แล้วหนึ่งคนเนี่ย
ฮะ
จะมีคนเหมือนไม่ได้ควันบุหรี่อีกประมาณสัก3 หรือ 4 คนนะคะ
อื
เพราะจะมีภรรยาลูกหรือคนในบ้านอีกเพราะฉะนั้นถ้าคุณพัทราเนี่ยทำบ้านได้4บ้านที่ปลอดบุหรี่เนี่ยจะมีคนปลอดบุหรี่เนี่ยเป็นนับสิบถูกไหมคะ
ม มีลูกอืม อืม ฮะ ฮะ
เพราะว่าคนที่สูดควันบุหรี่อยู่ในบ้านตั้งเยอะตั้งแยะ
ในบ้าน
อืม อืมนะครับนี่ก็เป็นเสียงสะท้อนจากสุภาพสตรีซึ่งมั่นใจในพลังของสตรีที่จะช่วยกันนะครับในการรณรงค์เรื่องของบุหรี่นะครับก็เราดูนะครับว่าสิ้นเดือนธันวาคมนี้จะได้โมเดลออกมายังไงบ้างนะครับวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมรายการนะครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ
และหมดเวลาของรายการชุมชนคนอาสาแล้วนะครับผมกิติพัฒน์ศรีหิรัญกุลและแขกเชิญทั้งสองท่านลาไปเลยนะครับสวัสดีครับ